เฮ้ย หลักแสนปะเนี่ย เฮ้ยหมื่นหรือแสนอะทุกคนเห็นหมุนมุกไหมแป๊บๆเมื่อกี้ แสนหรือหมื่นอะ แสนหรือหมื่น เฮ้ยชันนงชันแนลต้องมาแล้วนะเนี่ย โอ้ย ขอยาดมหน่อยได้ไหมอะ <laughs> เอาหมุนไปเรื่อยๆเลยตอนนี้รางวัลระดับซูเปอร์แล้วปล่อยให้พี่เขาทำงานไป เฮ้ย ตอนนี้คือวิ่งไม่หยุดเลยนะ โอ้โห แสนห้าโอ้ จริงดิ เฮ้ย จริงดิ เฮ้ยขนลุกเลยนะ จริงจัง เฮ้ย แสนห้าจริงๆเหรอ เฮ้ย แล้วตัวคูณก็เพิ่มอีกอ่ะ โอ้โห บ้าไปแล้ว ช่วยบอกฉันทีว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้โห รางวัลก็ตกอีกแล้วทุกคน เอ้ย จะเป็นลม เฮ้ย ทุกคนเมื่อกี้แสนจริง โอ้โห บวกมาอีก สองพันแปด ก็คือคลิปนี้คือพกมา ห้าพัน เท่านั้นทุกคน คือเราได้ไปไม่รู้กี่เท่าเลยอะ โอ้โห สำหรับเกมนี้มุกคิดว่าเอาไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ โอ้โห ใจไม่ดี ก็สำหรับใครที่สนใจร่วมสนุกก็คลิกด้านล่างไปร่วมสนุกกันได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ก็ อ่ะ มุกให้ดูตรงนี้ก่อน บวกมาแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบห้าทุกคนปรบมือ